สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ชาวดินรถบ้านๆทุกท่านทุกคนนะครับผม มาแล้วครับ All New นะครับ All New 2002 ครับ มาพร้อมเวอร์ชั่นกระบะเลสนะครับ มาพร้อมกับสายฝนเลยครับนี่ สดๆร้อนๆ เครื่องยังไม่ทันดับนะพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ สายฝนโปรยปราย พรมน้ำมนต์ให้รถคันใหม่นะครับ รับเข้ามาอยู่สังกัดชาวดินรถบ้านๆนะครับ สำหรับท่านใดที่หารถไว้ใช้งานนะครับ ใช้งานเข้าสวนเข้าไร่ไปนา และก็ขนขี้ยางนะพี่น้อง คันนี้นี่ เหมาะมากครับเอาไว้ขนยาง ขนขี้ยางไปขาย ตัวนี้เอกสารครบนะครับเอกสารครบ ขาดเกินนะครับ สภาพรถใช้งานได้เลย ภาษีขาดเกิน แอร์มีครับ แต่ไม่เย็นนะครับ ชุดแอร์ครบนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกก็ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ยางหลังเป็นยางบรรทุกนะครับ ยางอะไหล่มีนะครับ แคสซีสวย รุ่นนี้ถือว่านานแล้วแต่ว่าสภาพแคสซียังไม่มีดามอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ระบบไฟก็ ยังไม่พร้อมนะครับระบบไฟเนี่ย เครื่องก็ อยู่ในเกณฑ์ที่สตาร์ทติดง่ายนะครับ รถสุรินทร์เลยนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็จะมียุบหน่อยนะครับ ยางหน้านี่ถือว่าใช้ได้อีกนานเลยครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับนี่เบาะไม่มีขาดนะครับ พื้นล่างก็ยังพอสะอาดสะอ้านนะครับ หน้าปัดก็มีรอยแตกร้าวบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ตามมาดูข้างในกระบะนะครับ โอ้โห สวยงามอารามแท้ กระบะเลนนี่ อยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับ ไม่มีขึ้นสนิมนะครับ ใช้ยันลูกบวช สามารถยกไปใส่ คันอื่นได้นะครับ ถ้าเราไม่ ติดที่ว่า รูปทรงไม่เข้าเนี่ย ยกใส่พวก TFR ก็ยังได้นะ เลดหนาเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาดูเครื่องกัน โอ้โห ห้องเครื่องนี่ไม่มีผุเลยครับ โครงสร้างด้านนอกนี่ แผ่นเพจเหมือนเดิม เครื่องเพราะๆเลย ขาดฝาหม้อน้ำนะครับ ชุดกรองก็ถือว่าอยู่ในขั้นสมบูรณ์นะ ชุดแอร์ครบนะครับ คอมเพรสเซอร์ขาดแค่สายพาน ก่อนจอดเจ้าของบอกว่าเย็นนะ จอดทิ้งไว้นาน ลูกน้องถอดสายพาน ใส่คันอื่นนะครับ ขับตากฝนมาเลยนะครับนี่ ปาดน้ำฝนยังไม่ได้เช็คนะครับ แท็กซี่ ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรครับ 0814024049 ครับกม15 เส้นสุรินทร์ลำดวนนะครับผม มาดูรถตัวจริงมาลองขับได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูตัวจริงได้ครับกม15ครับเส้นสุรินทร์ลำดวนนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ